คุณตั๊ก บริบูรณ์ทำไมคุณไม่กลับบ้านอ่ะ ทำไมคุณไม่กลับบ้าน
เอารถมาครับผม
อะไรนะ
ไม่ได้เอารถมาครับ
แล้วคุณจะกลับบ้านยังไง
ฮะผมกลับพร้อมกับพี่น็อตครับพี่น็อตบอกว่าเดี๋ยวจะพาผมออกไปเที่ยวต่อครับผม
เอา
จริงเหรอบ้านอยู่ใกล้กันเหรอคะ
บ้านกันห่างกันผมซอย
อ๋อ
ใช่ครับ
9ซอย12 ห่างกันนิดเดียว
อ๋อโถ
สรุปคุณไม่มีรถมาวันนี้
จริงครับ
อ๋อแล้วไม่ให้
หมดแล้วพี่
แล้วไม่บอกก่อนนะจะได้เตรียมตัว
หมดแล้วพี่ฮะตั้งแต่ผมมีลูกมีเมียผมหมดแล้วครับผม
<laughs> ลำบาก
ขอบคุณคุณตั๊กด้วยนะที่วันนี้มาร่วมรายการกับเรานะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ะ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนกลับมาพบกับแฉได้ใหม่พรุ่งนี้แขกรับเชิญเราเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดง
ครับ
นัทเทพอ่ะ
อืม
คุณคิดดูคุณเจอนัทเทพจนวันนี้มันจะมีลูกแล้ว
เราก็อยากได้เขานี่เราอะเคยอยากได้เขานี่เราอะ
ฮะ ก็อยากนั่นแหละหมดแหละผู้ชายหล่อๆ
หมดละ
เอาจริงๆวันนี้เขาจะมีลูกแล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลพรุ่งนี้ติดตามกันนะฮะในแฉหมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ